ดูดวงชาวราศีธนู ยักษ์ร้องโห ดวงนี้ไม่เคยยุ่งกับใคร ทำไมโดนแบบนี้เนี่ย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปัง ประสบความสำเร็จ นะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาชาวราศีธนูดวงนี้ไม่เคยยุ่งกับใครแต่ยักษ์ก็ตกใจเพราะว่าโดนกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง นะผมไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงเขาถึงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่าน ครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนลมพัดมาทำให้ดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันไป ครับในโชคชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าศัตรูมันคอยกลั่นแกล้งมันคอยตามติดตามเหยียบย่ำ ในโชคชะตาผมไม่ทำอะไรให้คุณต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือยังไงฮะ ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้นะครับกลัวเรารวยกลัวเราเฮงกลัวเราปังกลัวเราประสบความสำเร็จ ชาวราศีธนูมีของดีอยู่ในตัวแต่ท่านไม่รู้หรือเปล่าเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่ง นะผมนารายณ์แผงสอนนะผมพุ่งศัตรูใส่หัวใจ นะครับยักษ์พญามารใส่มันเลย เพราะฉะนั้นนะผมยังมีอีกมากมายในโชคชะตายังตกตำแหน่งนารายณ์ตวาดหิมพานต์นะครับอยู่ในตำรายันก่อเพชรเลยนะชาวราศีธนูบ่งบอกถึงธนูไงครับ เพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่เคยยุ่งกับใครแต่ว่าศัตรูเข้ามาท่านต้องพร้อมที่จะไฟนะ ไม่ใช่ท่านกลัวตัวสั่นไม่ได้นะเพราะว่าท่านเป็นราศีธนูนะครับราศีธนูไม่เคยกลัวใครนะครับ พร้อมที่จะไฟนะครับ ไฟในที่นี้คือหมายถึงสู้ด้วยสติปัญญานะครับนะผมใครเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมก็เข้ามาสิคะเข้ามาสิครับผมไม่ทำอะไรให้คุณหรือไง นะครับเล่ห์เหลี่ยมมาผมก็เล่ห์เหลี่ยมกลับก็เข้ามาสิครับ อยากร้องโหดวงนี้ไม่เคยยุ่งกับใครด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำด้วยปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆดวงแบบนี้ใช่กลัวใครซะที่ไหนเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับยังร้องโอ้โหใครมายุ่งกับดวงนี้เลยจัดหนักจัดเต็มให้มันเสียเวลาเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาแล้วที่จะต้องรวยเลยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังใครจะยุ่งเกี่ยวยังไงอย่าไปสนใจเราจะมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้หมดหนี้หมดสินรวยเลยรวย
ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะมีโอกาสที่ดีในหน้าที่การงาน คุณจะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรืองานใหม่ ที่ตรงกับความถนัดของคุณหนึ่ง แม้ว่างานนี้อาจจะท้าทายและทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้น แต่มันจะเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างผลงานและเพิ่มเครดิตให้กับตัวคุณเอง คุณจะต้องใช้ความอดทนสูงในการทำงานช่วงนี้แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายามของคุณหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา 2 อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังเล็กน้อยคุณอาจจะมีอารมณ์ร้อนในบางครั้ง ดังนั้นควรพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี 2. การรักษาสติและความใจเย็นจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังหางานโดยเฉพาะผู้หญิงจะมีโอกาสที่ดีในการได้งานใหม่ 2. ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ในอาชีพนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งาน ด้านการเงิน ในแง่ของการเงินเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีธนูคุณจะสามารถจัดการเรื่องการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. รายได้ของคุณจะมีความสม่ำเสมอแม้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่คุณสามารถจัดการได้ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะพบกับช่องทางการทำเงินใหม่ๆ 1. อาจจะเป็นงานเสริมโครงการพิเศษ หรือการลงทุนที่น่าสนใจ ดังนั้นควรเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามาแต่ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังเกี่ยวกับการก่อหนี้ หรือการค้ำประกัน 2. ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องการเงิน ที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้แต่ถ้าจำเป็นต้องมีการเจรจาต่อรอง เรื่องการเงินการใช้วิธีอลุ้มอล่วย และมีสติจะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดี ในภาพรวมนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการจัดระเบียบการเงินของคุณให้แข็งแรงขึ้น 2. การวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างความมั่นคงทางการเงินจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณอย่างมาก ด้านการเรียน แม้ว่าในผลการพยากรณ์จะไม่ได้กล่าวถึงด้านการเรียนโดยตรงแต่เราสามารถวิเคราะห์จากลักษณะดวงโดยรวมได้ว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้จะมีความมุ่งมั่นและความอดทนสูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับการเรียน คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานหรือโครงการที่ท้าทายในการเรียน ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และกดดัน แต่ถ้าคุณใช้ความพยายามและความอดทน คุณจะสามารถทำได้สำเร็จและได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเรียน ในระยะยาวการจัดระบบการเรียน ให้เป็นระเบียบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษาได้ดียิ่งขึ้น ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพขาย หรือธุรกิจส่วนตัวแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวถึงโดยตรงในคำพยากรณ์แต่เราสามารถวิเคราะห์จากดวงการเงินและการงานได้ว่าเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีสำหรับยอดขาย เนื่องจากดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมีรายได้สม่ำเสมอ 1. นั่นอาจหมายถึงยอดขายที่คงที่หรืออาจเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะพบช่องทางการทำเงินใหม่ๆ 1. ซึ่งอาจหมายถึงโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุนในธุรกิจ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่หรือเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในธุรกิจ ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้ชาวราศีธนูควรใส่ใจกับสุขภาพเป็นพิเศษ มีความเสี่ยงที่โรคเก่าๆหรือโรคทางพันธุกรรมอาจกลับมารบกวนได้หนึ่ง ดังนั้นควรหมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกายสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย 2. การขับรถหรือทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ควรทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อเสริมดวงด้านสุขภาพคุณอาจพิจารณาไปตรวจสุขภาพประจำปีเจาะเลือดหรือทำฟัน 2. การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาว สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีธนูการงานและการเงินมีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ต้องใช้ความพยายามและความอดทนมากขึ้นด้านความรักอาจมีทั้งโอกาสใหม่สำหรับคนโสด และความท้าทายเล็กๆสำหรับคนมีคู่ส่วนด้านสุขภาพควรใส่ใจเป็นพิเศษ เคล็ดลับในการเสริมดวงสำหรับเดือนนี้ได้แก่การไหว้พระปางสมาธิหรือพระประจำบ้านการทำบุญกับพระอริยสงฆ์ หรือการส่งเสริมการศึกษาแก่ผู้ยากไร้ 2. การทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมพลังด้านบวกให้กับชีวิตของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคู่รักชาวราศีธนูอาจเผชิญกับความผันผวนบ้าง เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณและดาวพุธ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคู่ครองกำลังโคจรวิปริตกันหนึ่ง สถานการณ์นี้อาจนำมาซึ่งความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ราบรื่นระหว่างคุณและคู่รัก คุณควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องการใช้จ่ายและการเข้าสังคม การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงมากเกินไปอาจทำให้คู่รักของคุณรู้สึกหวาดระแวงและนำไปสู่ความขัดแย้งได้หนึ่งนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการแสดงอาการเบื่อหน่าย หรือไม่สนใจหน้าที่การงานของตนเอง เพราะอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าจะมีแต่ด้านลบเสมอไปเดือนนี้คุณและคู่รักมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยวยอกันในระยะสั้นๆ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความรักระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 3. การใช้เวลาร่วมกันในการเดินทางจะช่วยให้คุณทั้งคู่ได้ผ่อนคลายและเข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีธนูที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรักคุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าปกติทำให้มีคนสนใจและเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้น 3. นี่อาจเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้พบกับคนพิเศษ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่คนรู้จักที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว อาจต้องการยกระดับความสัมพันธ์กับคุณ 3. ดังนั้นควรเปิดใจและให้โอกาสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการเงินที่อาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักกำลังโคจรเข้าสู่ราศีมังกรทำให้เงินอาจกลายเป็นแรงดึงดูดสำคัญในความสัมพันธ์ 1. คุณควรระวังไม่ให้ถูกหลอกใช้หรือถูกดูดซับ จากคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ ในขณะเดียวกันคุณเองก็อาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเพื่อตัวเองมากขึ้นในเดือนนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความสุข และความสบาย 3. แม้ว่าการดูแลตัวเองจะเป็นสิ่งสำคัญแต่ควรระวังไม่ให้เป็นการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดความท้าทายหลักจะอยู่ที่การรักษาสมดุลระหว่างความสัมพันธ์และการจัดการด้านการเงินการสื่อสารที่ชัดเจนและการใช้จ่ายอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถนำทางผ่านช่วงเวลานี้ได้อย่างราบรื่นและอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในด้านความรักที่น่าตื่นเต้น